แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม้เขาไม่เอานะ
พวกคุณก็ได้คำตอบกลับมาแล้วว่าคุณเจ้าเหวยเขาเกี่ยวข้องอะไร กับไอ้5คนที่ไอ้นายคนนี้มาวงโยงใยเขียนไปมา พอเป็นแบบนี้ จบวันนี้ไม่พูดถึงคุณเจ้าเหวย วันนี้คุณมาคุณตู้เห่าละอ้าวคุณเปลี่ยนเป้าเล่น คุณเล่นของคุณไปเถอะแต่สิ่งที่คุณป้ายเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าเกลียดเพราะคุณเอาเรื่อง อาชญากรรมร้ายแรงคือยาเสพติดมาป้ายพวกเขากระทั่งผม นะคุณอย่าลืมเขาก็กำลังดำเนินการเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะ ดำเนินการกับคุณ แบบไหนยังไง ผมเรียนได้เลยเขาฟ้องแน่ สำหรับสื่อผมก็จะช่วยพูดทำความเข้าใจกับทั้งคุณเจ้าเหวยหรือ คุณตู้เห่า ว่าพวกคุณทำหน้าที่อันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้กระทบการนำเสนอ ข่าวของพวกคุณเพราะไอ้นายคนนี้มันพูดออกมาพวกคุณก็ต้องทำหน้าที่ในการเสนอนี้ผมจะทำความเข้าใจให้ แต่ถ้าทั้งสองคนเนี่ยเขามี ส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เรื่องนี้ผมก็ยืนยันกับต่อหน้าทั้งทุกท่านเหมือนกันผมซ้ำให้ด้วย แต่ตลอดเวลาที่ได้รู้จักกับ บุคคลที่เอ่ยชื่อนี้มา เขาไม่ได้เคยมีเกี่ยวข้องยาเสพติด แล้วพูดไป คุณไปดูโปรไฟล์เขาไปดูประวัติการรับรองจากประเทศที่เขาทำมาหากิน อยู่คือที่ประเทศลาว เขาได้รับ รางวัล ในการต่อสู้ปราบปรามยาเสพติดจากรัฐบาล ประเทศนั้นเลย ก็คุณกลับไปคิดเอาเอง นี่คุณก็ได้ยืนยันได้รับคำยืนยันเหมือนคำพูดที่ผมได้รับมาที่เขาบอกว่าให้ผมมาช่วยพูดหน่อยกับบรรดาสื่อมวลชนประเทศไทยว่าเขาไม่เคยเกี่ยวข้องยาเสพติดแล้วเขาไม่มีความประสงค์เลยที่จะต้องนะไป เกี่ยวข้องด้วยกับธุรกิจของเขาซึ่งมัน พอร์ตมันคนละเรื่องอะตัวเลขกับการค้ายาเสพติดที่ถูกป้ายนะวันนี้พอมาถึงตู้เห่าคุณก็ไปบอกเขาว่าเขามี private jet ที่นักธุรกิจมันมีไม่ได้เหรอผมถามแล้วเขาทำธุรกิจระดับไหนเขาไม่ได้มีแค่บริษัทที่คุณตรวจคุณส่ง flight plan มาผมก็ให้นักบินอ่านผมก็เห็นเป็น flight plan ปกติ พออย่างนี้คุณไปจ้องคุณไปหาช่องไหนของคุณบอก เป็น exclusive เฉพาะคุณช่องเดียว แล้วพอออกมาอย่างนี้ ผู้นาย ก็คุณน่ะสะดุดขาตัวเองหกล้มแล้วคุณไปบอกว่าไงอ่ะ คุณบอกกับสื่อว่าไง สับขาหลอก พวกเราถูกสับขาหลอกได้เหรอการนำเสนอข่าวเนี่ยผมถามนะน้องสำนักไหนที่ไปนำเสนอข่าวนี้แล้วพอคนนี้พอเขาตรวจสอบปั๊บมันก็เป็น flight plan flight บินปกติ ไอ้นี่บอกว่าสับขาหลอกหมายความว่าไงเขามองพวกคุณเป็นอะไร เป็นตลกไปกับเขาด้วยเหรอเพราะฉะนั้นผมก็เรียนทุกท่านว่าก็เขาใช้เนื่องจากเขาก็มีความคุ้นเคยเพราะอดีตเขาก็เคยอยู่ในวงการสื่อผมก็ ไม่ได้อยู่แต่ผมก็พอจะมักคุ้นกับหลายๆคน ผมก็รู้ช่องทางเขาดีรู้วิธีการนำเสนอของเขาดีแต่มันไม่ใช่อาชีพผม ทุกช็อตของเขาอะนะผมพูดได้เขาจะคิดทำอะไร นะ พรุ่งนี้จะไปฟ้องผมก็ไปฟ้องนะไปผมก็ดูว่าศาลยุติธรรมเนี่ย จะเป็นเครื่องมือให้คุณไหม มีไอ้ทนายคนหนึ่งมาบอกว่าโอ้ยผมเป็นทนายให้ เท่ากู้หน้าคนนี้20 กว่าปีระวังผมจะหนาวผมบอกให้เลยนะมันหิมะตกผมก็ไม่หนาวไม่ต้องมาพูดคำนี้กับผมหรอกแล้วไม่ต้องมาเจอสวัสดีไหว้ผมใครที่ด่าผมว่าไถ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 วันนี้เอามาสักคันที่ไอ้รถไถของพวกคุณน่ะเอามาสักคนที่ผู้เสียหายพูดกันมาเนี่ยพูดกันมาตั้งแต่ตลาดใหม่ดอนเมืองจนมาถึงวันนี้ มีไหมล่ะ ไม่ต้อง100,000ผมให้ล้านหนึ่งมาเลย ไปรับงานใครมาก็มาแต่ถ้ามันไม่ใช่โดนผมกลับช่วยไม่ได้นะ คุณบอกวันนี้คุณกลับเนื้อกลับตัวนะคุณเป็นคนดีผมก็บอกครั้งหน้านะนายชูวิทย์ก่อนที่จะมาเจอผมตอบคำถามผมก่อนว่าไอ้ที่คุณขายธุรกิจอาบอบนวด6 แห่งเนี่ยจ่ายภาษีเท่าไหร่ตอบสังคมก่อนถ้าคำนี้ไม่มีคำตอบไม่ต้องมาคุย แล้วขอสื่อมวลชนด้วยถ้าเจอเขาเมื่อไหร่ช่วยถามคำถามนี้แทนผม นะเพราะผมรู้ว่าเขาขายธุรกิจอาบอบนวดเนี่ย ขายให้ กำพลเดอะลอร์ดเนี่ยยังไงและสิ่งที่เขาทำกับกำพลเดอะลอร์ดผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเขาอยู่หน้าจอเขามีพื้นที่ มีเรื่องกำพลโดน กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้า ถ้าเรื่องนี้เป็นประเด็น ผมพร้อมนะก็คือเข้าร่วมรายการกับเขา แต่ ผมก็ติงเขาบอกว่า ก็เรียกเขาชูวิทย์สมัยนั้นไม่ก็เรียกเดวิดแล้วกันผมเรียกเขาเดวิดมาตลอดนะเดี๋ยวดูในธุรกิจเขาอะ6 แห่งเนี่ยใช้ชื่อเดวิดมาตั้งแต่เขาทำธุรกิจอาบอบนวดผมบอกเดวิดอย่างนี้ เนื่องจากผมมองว่า คุณเนี่ยเป็นคู่กรณีเป็นคู่ค้ากับเขาธุรกิจอาบอบนวด6แห่งคุณขายให้กำพล เดอะลอด แล้ววันนี้คุณจะมาเปิด พื้นที่สื่อ ผมมองว่ามันจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างคุณกับเขาไหมคุณรอผมบินกลับมาก่อนแล้วผมพร้อมจะไปร่วมรายการคุณแล้วจะเอาข้อเท็จจริงอะไรมาคุยกันแล้วนายคนนี้เป็นยังไง ก็รีบเลยไงไม่รอผม ไม่รอผมออกเลยออกสื่อมาเป็นฉากๆเลยรู้มากเลยนี่ตรงนี้ตรงนั้นกี่แห่งขายยังไงอะไรก็มันไม่รู้ได้ยังไงก็มันขายกันสองคนเนี่ยรวมถึงธุรกิจอื่นของ ตัวกำพลด้วย แล้วนั่นก็เป็นเหตุที่มาที่ไปทำให้เขาธุรกิจซึ่งเขามีอยู่เดิม รวมถึงธุรกิจ6แห่งที่เขาซื้อจากคุณไปเนี่ย ก็ถูกดำเนินการยึดอายัดทรัพย์ ครอบครัวเขาหรือคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ถูกดำเนินคดีไปด้วยหมดแล้วคนแบบนี้ไงผมถึงบอกคนแบบนี้ไงเนี่ยแล้วคือคนดีของสังคม เหตุผล ก็ปิดปากซะเลยไงเพราะเขารู้กันสองคน แล้วถามนี่นอมินีไหมตัวเขานอมินีไหมก็ให้นอมินีของเขาโอนหุ้นให้กับนอมินีของฝั่งกำพลมันก็พูดถึงไปว่าคนอื่นตัวเองก็ทำมาก่อนทั้งสิ้นนะ แล้วคดี ของกำพลเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นคนสอบแต่ทำไมสอบเพียงแค่ ช่วงเวลาที่กำพลเข้ามาซื้อกิจการจาก นายชูวิทย์แล้วไม่ตรวจสอบย้อนหลังกลับไปว่าขณะที่มีการซื้อขายกับนายชูวิทย์เนี่ย เขาซื้อขายกันยังไงมีการจ่ายภาษีให้รัฐไหมนะมูลค่าที่ผมทราบมาเนี่ย มันเป็นพันล้านมันเป็นหลายพันล้าน แล้วดูสิไปถามเขาหน่อยว่าคนดีเนี่ยได้จ่ายภาษี ในการซื้อขายครั้งนี้ เขาได้ยื่นภาษี เงินได้ บุคคลธรรมดาไหมตัวเขาเพราะนอกบัญชีนะแล้วใครได้ยื่นไหม เงินได้นิติบุคคลได้ยื่นให้กรมสรรพากรไหม ขายกันปีไหนมันมีหลักฐานอยู่แล้วก็ช่วยบอกก่อนคุณบอกตรงนี้ก่อนนะว่าคุณได้จ่ายภาษีให้รัฐจริงนะ ทุกบาททุกสตางค์ตามที่คุณได้ซื้อขายกับนายกำพล โทษทีนะกระเป๋านี้มันพอดีผมมีเงินสดติดมานะนี่ก็คือเป็นเรื่องโทษนะ ผมมี นี่ไม่ใช่มาให้ฝ่ายการเมืองรัฐมนตรีแล้วเดี๋ยวสื่อร้อนเขาคือผมก็โทษนะอันนี้มันเป็นเรื่องผมพร้อมสำหรับส่วนตัวอันนี้เป็นโทษนะคือผมเอาเงินสดติดตัวไว้ตลอดเนี่ยเพราะว่าเกิดกรณีมีเหตุไงถูกไหมเราก็ไม่รู้เขากล่าวหาเราเดี๋ยวมันก็ชาร์จเราปุ้งปั้งแจ้งข้อหาไอ้ผมก็ต้องใช้สิทธิ์ผมก็ต้องใช้สิทธิ์ผมจะไปใช้อะไรผมก็จะไปเรียกใครผมก็พร้อมผมก็เงินสดเหล่านี้ประกันตัวเองหรือใครที่เขาจะถูกพวกคนของผมที่เขาจะกลั่นแกล้งนี่มันก็เป็นเรื่องนี่เป็นเรื่องนะคือตอนนี้อาวุธ คือเราก็พกไม่ได้ เราก็รู้ว่าหลายคนก็อาจจะเสียหายจากการที่ผมได้ ทำตรงนี้ นั้นไอ้เรื่องกระสุนผมระมัดระวังได้แต่ สำหรับคนของผมผมก็ต้องรับผิดชอบด้วย คนบางคนมาพูด มาว่าคนติดตามผมกุยกุยกุยผมถามที่อย่างนี้ทรงยศเนี่ยกุยไหมเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรไอ้คนที่ว่าเขานะไอ้เข้า นักกู้ชาติเนี่ยว่าเขากุยผมถามที่ตอนที่เขาทำหน้าที่ที่ศาลอาญาใครล่ะเป็นคนดูแลนี่พอเขาเกษียณ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย